จ้าวันนี้แจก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 จากผู้ใหญ่ใจดีนะจ๊ะ ลูกชิ้นทอดเด้อ จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จ้า กินได้เลยกินได้เลยจากผู้ใหญ่ใจดีเด้อ น้องมาได้เลย เอาแบบไหนเลือกเอา จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะ นี่แจกกันแล้วนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะเอาลองน้องน้อง ลาดเองเลย เลยเดี๋ยวกันนี้ใส่ถุงให้ จ้า ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้นเลี้ยงค่ะลูกชิ้นลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นเลี้ยงมาได้เลยคนทุ่งคนทุ่งค่ะ เอาไปให้น้องเขาด้วย นะ หนังยางเหรอ ไม้เหรอ เอาไปให้น้องเขา ให้น้องผู้หญิงอะ ลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นเลี้ยงค่ะ ลูกชิ้นนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงค่ะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
ไปใจแล้วไปสุดหัว
กำลังจะบันทึกวิดีโออยู่
รถไฟแล้วได้ใช่ไหมครับ
เอาเลยค่ะเอาเลยจ้า
หน้าตาจะไม่หล่อหลอไม่ต้องออก้
ได ออกได้ออกได้ไม่เป็นไร ลูกชิ้นนะคะลูกชิ้นแจกนะคะมาได้เลยค่ะ
หน้าตาอัปลักษณ์สุโข
ลูกชิ้นแจกจ้า
ขึ้นเลยนะ
มาได้เลยค่ะ
ขึ้นหน้าจอหน้าตา
เอาได้เลยเอาได้เลย
ไปที่
มาเอาเลยมา
จะมา
เอาเลยลูกชิ้นแจกมาได้เลยค่ะ แจกจ้าแจก เอาได้เลยค่ะลูกชิ้นแจกค่ะ เอาได้เลย จากผู้ใหญ่ใจดีค่ะมาได้เลยค่ะ
อันนี้อาจารย์เอาเข้ามาทางที่เขามาทาง
น้องเมาเลยลูกชิ้นเมาเลยแจกมาเอาเร็ว
รถมารับเครื่องมาเต้พุ่งเหรอ
นี่ฟรี เอาเลยค่ะเอาเลย แจกแจกค่ะ เอาได้เลยนั่งทานทานเล่นเล่นกัน อ่าได้เลย ได้เอาอีกก็ได้จากผู้ใหญ่ใจดีจ้า เอาพี่จอน เอาลูก เลย